เก้าสี่ เลขธูปเรียงเบอร์สุดปัง รัฐบาลไทยไปต่อ แอดทะเลใจ แอดดุยภรัญ สิบหก สค สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทาง สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีไปยังพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ พบกันหลังวันหวยออกนะคะ วันนี้ค่ะท่านผู้ชมแม่มอนก็มีแนวทางของแอดทะเลใจอาจารย์ดุ่ยภรัญซึ่งหลุดมาสองงวดติดแล้วนะคะค่ะ งวดนี้ไปต่อนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางของแอดทะเลใจเพิ่นก็บอกว่าหลุดมาสองงวดติด งวดนี้จะวางใบเดียว ใบนี้ใบเดียวเพิ่นว่าเนาะค่ะกระท้าเบิงค่ะพี่น้อง สิบหก เดือนแปด หกห้า ฟันห้าหนึ่งนะคะ กันที่แปดหนึ่ง แปดสี่ ห้าสี่ ห้าเก้า และห้าแปด ชุดสามตัว สี่ห้าหนึ่ง แปดห้าหนึ่ง เก้าห้าหนึ่ง และสี่ห้าแปดนะคะ วิ่งรูดที่ห้าและแปดนะคะ และชุดต่อมาก็เป็นแนวทางของอาจารย์ดุ่ยภรัญนะคะ เฉียดแต้มเดียวเจ็บใจนะคะ ท่านผู้ชมขออภัยด้วยครับ ไปต่องวดใหม่ ถ้าหลุดผมจะหยุดพักเงินของท่านไม่ชอบผ่านเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็หลุดเพียงแค่สองงวดนะคะ ท่านผู้ชม ก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะ ให้กำลังใจอาจารย์นะคะ เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ ท่านผู้ชม สิบหก สิงหาคม หกห้า อาจารย์ดุ่ยภรัญ ถ้าเด่นศูนย์มาก็คือให้ศูนย์แปดยังตามกันอยู่นะคะ ท่านผู้ชม ถ้าหนึ่งมาก็คือหนึ่งห้าค่ะ ถ้าห้ามาก็ห้าแปดและห้าเก้านะคะ ชุดสามตัว เจ็ดห้าแปด และเจ็ดห้าเก้าค่ะและให้ชุดเน้นมาเลยนะคะ ท่านผู้ชมเน้นไปที่ ศูนย์แปด และห้าแปด นะคะ การเคลื่อนที่ที่ หนึ่งแปด ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ เราก็มารอลุ้นกันนะคะ ว่าอาจารย์จะกลับมาได้หรือเปล่าค่ะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ อาจารย์ และก็มาต่อกันที่แนวทางเอาให้รวยค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ สุดปังเข้าทั้งบนและล่างเลยนะคะสำหรับแนวทางเอาให้รวยงวดที่ผ่านมาก็เข้านะคะ ท่านผู้ชมงวดเมื่อกี้นี่ก็เข้าค่ะพี่น้องสำหรับงวดที่ผ่านมาเข้า สี่เก้า เป็นตัวกลับบนนะคะ สี่หนึ่ง เป็นสองตัวกลับล่างค่ะ มาดูกันที่งวดใหม่เลยนะคะ สิบหก สิงหาคม หกห้า นะคะ ชุดสองตัว ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปด ห้าเก้า นะคะ เด่นที่ห้านะคะท่านผู้ชมก็มักกระจัดห้าห้าไปนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะเผื่อเบิ้ลนะคะค่ะจะสังเกตได้ว่าอาจารย์ดุยพลันแอดทะเลใจและเอาให้รวยก็มีห้าหนึ่งนะคะที่ตรงกันห้าแปดและห้าเก้าด้วยนะคะ และชุดต่อมาค่ะมาถึงแนวทางสุดปังนะคะเลขธูปปู่ที่แอดมุกนำมาแบ่งปันเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาเข้าเก้าสี่นะคะสองตัวบนตรงๆนะคะงวดก่อนหน้านู้นหลุดไปหนึ่งงวดนะคะงวดก่อนนู้นก็เข้าบ่อยเดินดีค่ะท่านผู้ชมถูกกันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะสำหรับใครที่ซื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาดูกันที่งวดใหม่วันที่สิบหกเดือนแปด หกห้านะคะรัฐบาลไทยเก้าสามห้านะคะชุดสามตัวสองตัวค่ะเก้าสาม เก้าห้าและสามห้านะคะ และดูเลขธูปปู่เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมมาดูกันที่มหาฤกษ์เด่นนะคะงวดที่ผ่านมาค่ะเข้าสามตัวมาครบสามตัวบนเลยนะคะจับดีๆได้สามตัวตรงเนาะค่ะพี่น้องเนาะเข้าบ่อยเดินดีเช่นกันเขาจะมาคู่กันกับเลขธูปนะคะท่านผู้ชมมหาฤกษ์เด่นสิบหกสิงหาคมหกห้ามีห้า สาม เก้าและเจ็ดนะคะตรงกันกับเลขธูปปู่ก็คือห้า สาม เก้า เก้า สาม ห้านั่นเองนะคะ แนวทางชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางเพื่อนคู่คิดนะคะต้องขอขอบคุณแอดจิ้มพารวยนะคะที่นำมาแบ่งปันเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมานะคะมาครบสามตัวบนเก้าห้าสี่นะคะสำหรับชุดตัวเจาะสองตัวไม่เข้าค่ะท่านผู้ชมมาดูกันที่งวดใหม่เลยนะคะสิบหกสิงหาคมนะคะหกห้าชุดสองตัวสองหก สองแปด สามสี่ สามเจ็ด หกสามและหกแปดนะคะชุดสามตัวห้าสองหกและห้าสองแปดนะคะท่านผู้ชมสำหรับชุดนี้นะคะอาจจะไม่ตรงกับเลขธูปและก็มหาฤกษ์เด่นนะคะค่ะเราก็มาท่าลุ้นกันค่ะท่านผู้ชมว่างวดนี้จะมาสามตัวหรือว่าสองตัวหรือเปล่านะคะ มาปิดท้ายกันที่แนวทางสูตรของ แอด สิบเก้า ค่ะท่านผู้ชมก็เข้ามาแล้วสามงวดติดเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าเก้าห้าสี่นะคะ ห้าเก้าสี่นะคะท่านผู้ชมมาครบสามตัวค่ะสำหรับชุดนี้ชุดเดียวบนนะคะมาลุ้นกันต่องวดวันที่สิบหกเดือนแปด หกห้านะคะชุดตัวเลขก็มีเจ็ดเก้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชมมาลุ้นมาเชียร์กันนะคะว่างวดนี้จะมาหรือเปล่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับ คลิปนี้แม่มอนก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้ค่ะท่านผู้ชมขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ ก่อนจากกันนะคะ แนวทางหวยรัฐบาลก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ว่ารัฐบาลใดเนาะค่ะนอยลาวทุกรัฐบาลมีเข้ามีหลุดทุกสำนักทุกอาจารย์ก็ทำเต็มที่นะคะ ไม่ใช่เทวดาจะได้ให้เข้าทุกงวดค่ะท่านผู้ชมเราก็พิจารณากันค่ะ ขึ้นอยู่ที่ดวงและวาสนาด้วยนะคะท่านผู้ชม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ